ตอนนั้นอ่ะอยู่ที่บ้านกันค่ะแล้วไลน์เด้งมามีเหตุไฟไหม้ที่สำเพ็ง ถ้าเป็นรุนแรงก็จะเป็นพวกอาคารถล่มอย่างเงี้ยค่ะใช่แบบโดนไฟคอก
ประจำนี่ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
เอ่อคลินิกความงามค่ะ
เคยแบบทำงานประจำแล้ว ทำงานอยู่แล้วมีเคสเข้ามา เราเราทำยังไง
ก็ มีนะคะถ้าเกิดว่าที่ทำงานแบบไม่มีลูกค้าอะไรเงี้ยเราก็ออกมาดับไฟอะค่ะ คือยังไม่ได้กินข้าวกันมาเลยตอนนั้นอ่ะอยู่ที่บ้านกันค่ะแล้วไลน์เด้งมาใช่ค่ะ
หมายเด้งว่า
ก็มีเหตุไฟไหม้ที่สำเพ็ง ใช่ค่ะก็เลยแบบออกมากันเลยคือไฟเพลิง กำลังลุกขึ้นเลยค่ะ ไหม้รุนแรงเลยค่ะตอนนั้นลูกก็เห็นน่าจะเห็นว่าแม่แบบยังไม่ได้กินอะไรก็มาแบ่งแม่กินเนี้ยค่ะ
ภาพนั้นที่ที่ออกไปในโซเชียลนี่คือคนคนมาคอมเมนต์เยอะไหมคะ
ก็เยอะนะคะก็บางคนก็บอกว่าแบบเป็นภาพที่ประทับใจอย่างเงี้ยค่ะคือแบบหิวก็ต้องกินงานก็ต้องทำอย่างเงี้ยก็มีค่ะ ใช่ค่ะบ่อยนะคะบางทีแบบเหตุมาเลยเรายังไม่ทำอะไรเลยก็มีอะค่ะ ใช่แล้วเราก็แบบออกไปกันเลย ก็เนื่องจากแฟนทำเอ่ออาสาอยู่ค่ะเป็นดับเพลิงแล้วก็เป็นร่วมกตัญญูอยู่ตอนนั้น ใช่ค่ะก็เลยมาทำกับแฟนด้วย ค่ะแล้วก็แบบเราชอบด้วยตรงนี้ใช่ค่ะแบบการช่วยเหลือคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่กี่ปีแล้วคะที่เราได้มาทำ
ประมาณเจ็ดแปดปีแล้วอะเราอ่ะ เอ่อทำร่วมกตัญญูมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบจะเจอเหตุการณ์หลายอย่างเลยใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้รถชนอุบัติเหตุช่วยคนอย่างเงี้ยค่ะคือเราสามารถทำได้เหมือนกันกับผู้ชายใช่ค่ะก็คือเราสามารถทำได้เหมือนกันเลย คือเรา หน้าที่ของเราก็คือแบบถือหัวฉีดใช่ค่ะบางคนก็จะเป็นแบบวิ่งสายเดินสายคุมเครื่องอย่างเงี้ยค่ะ
งานประจำนี่ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
เอ่อคลินิกความงามค่ะก็คือเราเป็นอาสาเรารักทางด้านนี้อะค่ะใช่ คือเราชอบเราอยากช่วยเหลือคน เราชอบทางดับเพลิงกู้ภัยอย่างเงี้ยค่ะ
เคยแบบทำงานประจำแล้ว ทำงานอยู่แล้วมีเคสเข้ามา เราเราทำยังไง
ก็ มีนะคะถ้าเกิดว่าที่ทำงานแบบไม่มีลูกค้าอะไรเงี้ยเราก็ออกมาดับไฟอะค่ะ ก็มีจะมีพวกถ้าเป็นรุนแรงก็จะเป็นพวกอาคารถล่มอย่างเงี้ยค่ะใช่แบบโดนไฟคอกใช่ค่ะก็มีมีค่ะแบบเป็นเคสเอ่อโรงงานที่ชลบุรีอย่างเงี้ยค่ะใช่คือจะเป็น เราฉีดน้ำอย่างเงี้ยแล้วเป็นกำแพงถล่มแต่ว่าเขาถล่มเข้าไปทางด้านในโรงงานเราอยู่ตัวนอกโรงงานนะคะก็คือเราต้องคอยดูก่อนว่าเออเราจะเข้าไปได้ไหมโครงสร้างเป็นยังไงจะถล่มไหมอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็คือเรารู้สึก ภูมิใจแล้วก็ เวลา ได้รับความขอบคุณมาอย่างเงี้ยค่ะใช่เรารู้สึกแบบ สุขใจมากกว่า ใช่ค่ะ เรามีความสุขที่ได้มาทำตรงนี้ค่ะก็คือแบบ เขาก็จะขอบใจเราตลอด ใช่ค่ะเขาจะขอบคุณนะหนูขอบคุณนะหนูอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่า
ใช่เรารู้สึกดีอะค่ะรู้สึกแบบ ดีใจอย่างเงี้ยคือแบบ สบายใจเราอย่างเงี้ยค่ะความเหนื่อยแล้วก็ หายไปเลยไม่มีเลยค่ะใช่เราได้ทำตรงนี้แล้วเราแบบรู้สึก โอเคอะค่ะเราเป็นอาสาไม่ใช่อาชีพนะคะคือ เราภูมิใจที่ได้มาทำตรงนี้ค่ะ เออ ได้ทำแล้วมันมีความสุข ใช่ทำด้วยใจทำยังไงก็มีความสุขอะค่ะ